เออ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  เออเออ
มวนและ
วันนี้เรา
มวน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 
บริการนักท่องเที่ยวนะฮะนี่คือเอฟ
มวน
ซี นะฮะ
เอฟ ซี เอฟ ซี
เออ เอฟ ซี มาเที่ยว
อ่ะ
เอฟซี
มาเที่ยว
อยู่อยู่นิ่งๆก่อนอยู่นิ่งๆ
มาจากภูเก็ตมาจากภูเก็ต
เออเออ
ก่อน
มาจากภูเก็ต
อ่าหนึ่งสองสาม โอ้ย สนุกแล้ว
<laughs>
ถูกใจแล้ว
เออเออ
โอ้ย มีมีสีสันเลยมีสีสันเลย
มาเพื่อสิ่งนี้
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 เออ <laughs> มาเพื่อสิ่งนี้
รุ่นกันเต้นอยู่ด้วย
<laughs> ดูดู
ไปชมความงดงาม
ป่านนี้ยายสมรดูไลฟ์สดของคันแล้วคันอีก
แย่แล้ว
อยากลำด้วย
มาวันไหนนี่มาวันไหน
กำลังมากำลังมา
เออ
เออเออ
มามา สองมาจากภูเก็ตกับอะไรนะกับกับอะไรนะเสือ
ฮะ
สุรินทร์
กับสุรินทร์มาประสานกัน
เออ
ใครจะอยู่ใครจะไป
เออ
<laughs>
มา มาจากพัทยากับ
เออใช่มาจากพัทย
กับสุรินทร์
ยายสมรมาจากสุรินทร์
า เออ
อุไรวันมาจากพัทยาเดี๋ยวเขาจะมาศึกอะไรนะเปิดศึกชิงความเป็นหนึ่งในความสวย
เออ ประสานกัน ใช่ใช่
ว่าใครจะสวยกว่าดอกไม้
ใครจะ <laughs>
นี่เดี๋ยวพอยายสมรมา
ใครใครจะคว้าคว้ามงกุฎใครจะคว้ามงกุฎ
เออเดี๋ยวพอยายสมรมานะมายืนถ่ายรูปแข่งกันตรงนี้ว่าใครจะสวย
เออใช่ <laughs> ก็จะมี
เออระหว่างสมร ทันอุไรวันแล้วก็ดอกไม้ว่าใครจะสวยกว่ากัน
เออ เออจ้าใช่
สงสัยเราแพ้ดอกไม้แน่นอน
<laughs>
ได้หรือยังนะขึ้นไลน์ช่องปุ๊เนี่ย
ไม่รู้มันเป็นอะไรอ่ะ
เออเออเออ
นู้นฝั่งนู้นฝั่งนู้นก็เอาเหมือนกันฝั่งนู้นก็เอาเหมือนกัน
เร็วๆอยากพาเอฟซีไปดูแสงสีแล้วเร็วๆเร็วๆ
เดี๋ยวมันเป็นอะไรอ่ะพี่เสือมาดูดินี่
สวยงามมากนะ
ขึ้นยาก
สวยงามมากเลย
เออ
อะไรสวยงามดอกไม้เหรอ
สวยงามทั้งคนทั้งดอกไม้ ทั้งหล่อทั้งสวย
วันนี้วันที่เท่าไหร่ วันนี้วันที่เจ็ด
พาชมความงดงาม
พรุ่งนี้อีกวันหนึ่งวันที่เก้าเราก็จะได้เต็มที่แล้วนะฮะ
อีกวันหนึ่ง เต็มที่เต็มที่เลย
ก่อนเราจะเต็มที่แล้วก็
พร้อมอัพ
วังปู่
ไม่ใช่
ฮะ
เราก็สนุกไปก่อน
อ่าซ้อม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 
ซ้อมๆไปก่อนเผื่อวันงานเราจะได้
ใช่
ทุกสเต็ปไง
อย่าอย่าเพิ่งหมดแรงนะอย่าเพิ่งหมดแรงนะ
วัง
ชาร์จแบตให้เต็มที่ เออ
วังปู่
เมื่อกี้ตอนที่เรารำแก้บนน่ะเขายืนรำอยู่หลังกล้องนะ
อ่าใช่ใช่
เออเสียดายเราไม่มีคนถ่ายให้อ่ะ
ใช่เนาะยังว่าอยู่
สงสัยคิดถึงบรรยากาศเดิมๆนะฮะยายฮันนี่ก็ยืนรำอยู่หลังกล้องนะฮะ
อ่าใช่
โอ้ยไม่รู้มันเป็นอะไรเนี่ย
คิดเห็นเนาะคิดเห็นตอนที่เราอยู่ด้วยกัน
ได้เลยยังได้เลยยัง จะพา
ยังแป๊บนึง
เอฟซีไปเที่ยวชมดูไฟนะฮะ เดี๋ยวรอช่องปุ๊กับช่องอนุวัตก่อนแป๊บหนึ่งนะฮะ เออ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  อ่านั่นไลฟ์มากี่ชั่วโมงแล้วยังไม่ลงเหรอในช่องนั้นอ่ะ
ของแอดเปรี้ยวของแอดเปรี้ยว
อ่ะอยู่นิ่งๆเลย
ฮะ
อยู่นิ่งๆหน่อย
อ่ะอยู่นิ่งๆหน่อยจะเอาหน้าปก
มันทำไมไม่ได้ไม่ได้
อ่ะเอาไปไปไปเป็นทางการไปเสือนู่นนู่นนู่นเขาเป็นทางการแล้ว
ยังไงก็ไปเถอะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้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 เดี๋ยวอีกช่องนึง
ท่าลำใหม่ท่าลำใหม่เลยเลยไป
ไป
ช่องไหนอีก
อีกช่องนึง
ไปดูบรรยากาศนะฮะแสงสี
ยังไม่กล้องอีก
ไฟเจ็ดสีมันนี้เจ็ดแสงรอบวังปู่
เอาองค์ปูก็ได้
เดี๋ยว เดี๋ยวมันได้อยู่
รอปุ๊บดีกว่าเลยเนาะ
ไปเราไปชมบรรยากาศด้านหน้านะคะ อ่าทั้งหางเครื่องทั้งอะไรนะคะเต็มเลยยูทูบเบอร์เราเต็มที่นะคะ
นี่คือต้นที่
ท่านผู้ชม
ต้นนี้คือคือต้นที่เขาสั่งมาพิเศษโดยเฉพาะปีนี้ปีแรกครั้งแรกที่วัง
โอ
ค้รับ เขายังไม่เคยมีไฟแบบนี้ใช่มันเป็นเจ็ดสีอยู่ด้วยกันต้นเดียวเลย
พิเศษเลยใช่ไหม อาซีเจ็ด
ส่วนในสวนนี่จะเป็นสีเหลืองนะ
อันนี้สีเหลือง
สวน
สีเหลืองขาวใช่ไหม
เหลืองขาวอยู่ในสวน ส่วนด้านหลังจะเป็นสีน้ำเงิน
ยิ่งใหญ่อลังการนะคะพี่น้อง เอฟ ซี ทุกท่านอยากให้ถึงวันงานไวๆไว อ้าว ทำไมไม่ทำมึง ทำไมไม่ทำเหมือนเขาล่ะเพื่อนเอ้ย
เล่น
อะไรเพื่อน
ป้องเป็ดเข้าคอกนี่ป้องเป็ดเข้าคอก
เออเออไป โอ้เอามามามาด้วยกันเพื่อนมานี่มานี่ มาด้วยกันเพื่อนเอ้ย สิเพชรผู้เดียวจังได้เพื่อน
โอ้มุมนี้สวยมากเลยย่า
เนอะ
เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมนั่นน่ะ
ก้อนบอกขบูนะ
โอ้ โห
ท่าใหม่ท่าใหม่เพลงปู
โอ้มุมนี้สวยสวยนะฮะคุณผู้ชมนะฮะ
โอ้ยพอได้ออกกำลังกายพี่น้องเว้น ก็ทางคุณนิดมันก็เป็นนางรำอยู่แล้วเนาะพี่น้อง
อ่าไปลำไปลำไปลำ อุ้ยมุมนี้สวยมาก
โอ้
มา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 อุไรวัน
เพื่อนเราก็ไปด้วยเพื่อนเราก็ไปด้วย
มามาเพื่อนมา
โอ้มันมีไม่กี่ท่าแต่เรายังจำท่าไม่ได้ ใช่ อาจจะพาฟอนอีกรอบก็พอนะคะ สอง
ให้กำลังใจเด้อ
สวัสดีท่านทนายสักกรินนะครับผม คุณแสงจันทร์สวัสดีครับ ได้รับเสื้อแล้วนะฮะ ขอบพระคุณนะครับ เออ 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 เออ
อ้าว อ้าวจบแล้ว
ยังไม่จบ
เหนื่อยแล้วเหรอ
ชอบชอบค่ะ
อ้าวสบายเลย
เพลงใหม่ท่าใหม่
ยายฮันนี่มาถึงเมื่อคืนครับผมนะ
เพลงใหม่ท่าใหม่องค์ปู่นะฮะ
อ่าอันนี้ท่าใหม่นะคะ
เดี๋ยวรอให้นิดมาซ้อมให้อีกนะฮะจ้ะ
อันนี้พี่ต้อมไม่ได้ฟ้อนเต็ม step เพราะว่ามัน
อ่าตอนนี้ก็ตามสบาย relax relax
เพลงเพลงนี้กับเพลงองค์ปู่มันไม่เหมือนกันนะคะ แต่ว่าท่ามันก็คล้ายๆกันนะคะ พี่จ๊ะโรยหินยังไม่เสร็จเท่าไหร่พรุ่งนี้ค่อยโรยต่อ
จะยกยกช่วยจ่าเอ็ม
ฮะ
ยกอะไรนะ
ไปยกของช่วยจ่าเอ็ม
ที่ไหน ออฟฟิศเหรอ
จ้า ขนของลงจากรถ
ไปหมดเลยเหรอ
ไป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  ไปไปไปเราไปกัน
ไปแล้วมา
ลำจนร้อนเลยย่า
ป้าป้าเดินดูให้หายไปไหนหมด มาอยู่ตรงนี้นี่เอง พี่แอน
ฮะ
ให้นิดไปหรือเปล่า
ไปด้วยกันไปด้วยกันไป เราไปช่วยกันยก
ไปเลยไปก่อน
<laughs>
หน้าไปเลย
ทำไมยูทูบเบอร์ทำไมทำไม อ่าทำไมมีความสุขจังเลยยูทูบเบอร์ <laughs> แสงไฟยามค่ำคืน นี่มันยกที่ไหนยกที่ไหนมันยกหนีบ้ายกตัวนี้
เอฟ ซี จ๋า
เอฟ ซี บอกกำลังสนุกเลย
<laughs>
นี่แหละค่ะอยู่กับสวสนุกแบบนี้นะคะ
เป็นเป็นท่าใหม่เป็นท่าใหม่ มันไม่กี่ท่าหรอกแต่ว่าเราต้องซ้อม
มันวนไปวนมา
เออใช่
เราต้องซ้อม
จ้าจ้าจ้า
ยกแข้งยกขาได้อยู่แต่
เออใช่ใช่ใช่
สวยเนาะสวยเนาะสวยสวย
ใช่ใช่ ไปไป
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยไปทำกับข้าวให้หลานก่อนเด้อไปส่งให้หลานก่อน แสงไฟนะคะ ยามค่ำคืนนะคะ สวยมากนะคะ ที่ลานปู่เรานะคะ เดี๋ยวย่าก็จะไปเตรียมกับข้าวให้โอมกับน้ำมนต์ก่อนนะคะเพราะมืดค่ำแล้ว ค่ะก็คลิปนี้นะคะก็ขอให้ท่านผู้ชมนะคะ ช่วยดูคลิปให้นะคะ อย่างน้อยก็อยู่กับย่าห้านาทีนะคะ แล้วก็ติดด่านติดอะไรให้ด้วยนะคะ เอาไวจังแปลงร่างแล้ว แม่ครัวนะคะ แม่ครัวคนใหม่ประจำที่ อ่า อ่า ประจำที่ครัวเรานะคะ เราก็สบายนะคะ เพราะมีแม่ครัวมาใหม่นะคะ แม่ครัวคนใหม่มาแล้วนะคะ ทำแซ่บกว่าย่าอีกนะคะ อร่อย อร่อย จ้า แม่ครัว จ้า นี่แหละค่ะ แม่ครัวได้ทุกอย่างนะคะ โอ้ ทอดซี่โครงหมู อ๋อ แปลว่าอยู่นี่ก็ดูเรา รู้ความเคลื่อนไหวของหนูเพื่อนข้างหน้า
เข้าสายตาหนูไม่ได้หรอก
<laughs> จ้าจ้าสำหรับคลิปนี้ก็ฝากด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ